ขึ้นสิครับขึ้นสิครับรออะไรครับ
อ้าวไก่อะ
ไม่รู้เฮ้ยโหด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 ใครบอก
โหกูวิ่งวิ่งวนสองรอบเลยวิ่งวนรอบสอง
พี่เบนเอามา
ไม้คินก่อนอะไม้
อะไรนะ ว่าไงนะ
คิน
เอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยไม่วิ่ง
ทีมวิ่งทีมวิ่งทีมวิ่งแมวสามตัวจะไม่วิ่งได้ยังไง
เออแกะแกะไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนกวินทัน ไม่มาอีกตัวตัวนึง
อารมณ์คิดถึงตายอารมณ์คิดถึงตายแล้วบ๊ายบาย
จริงเหรอ
พี่เบนพี่เบนพี่เบนมาเปิดทิวนะ
แป๊บนึง
เปิด
วุดวุดเดี๋ยวมาเปิดแบงค์
มีแกะตัวไหนล้าง
เฮ้ยเฮ้ยเบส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 เอาหน่อยเบสเอาหน่อย
ไม่ต้องล้างแล้ว
แกะแกะเบนหน่อย
เบสทิวหน่อยเบสเบสทิวหน่อยเบสทิวหน่อย
ไอ้ทีละคนดิ กูเตะไม่ลายตัว
เดี๋ยวทิวทิวเปิด
แกโวยวายแกโวยวาย
วุดวุดเดี๋ยวมากอบแบงค์นะ
ไม้ชมจิ
เดี๋ยวตาย
อันนี้เบนอันนี้เบนนี่เบนมามา
เอ้ยอย่าเพิ่งเอ็มหมานะ
เราอยู่ในฐานมันง่ายๆอ่ะ
เอาไอ้ไม้เบสกูหน่อยดิ
พี่บอลขออิมอีกเข็มหนึ่ง
ให้ไปแล้วเหรอหรือว่า
อิมสองอิมสอง
ทิวอยู่เฉยทิวทิว
ออยเอามาตัดได้ยังออยเอามาตัดได้ยัง
ได้แล้ว
ทิวพร้อมยัง
เอามาตัดเลยเปล่า
โอเคอิมสามหมาเบย
ว่าแกโหเก็บยาทอง
พร้อมยัง
ทิวพร้อมยังอ่ะ
เก็บยาทอง เฮ้ยโกซับหนึ่งไปแล้วนะ
พี่เบนพี่เบนมาก๊อปทิวหน่อยข้างหลังอ่ะก๊อปแป๊บ
อันนี้จะเราปรับแบงค์เนี่ย
เอา
มีอิมป่ะมีอิมป่ะ
มาชิว เป็นมีดิมาชิวแมท
แมทแล้ว
ทางเสาบ้านหรือเข้าบ้านเลย
หักเลยหักเลย
เข้ามาทำไมเนี่ย
อยากรู้ว่าทีมบิ๊กนี่อยู่เกลอะไรเหรอ
หักหักดีกว่า
อ๋อยเข้ามัน
ค็อกเทล
แล้วไม่มีใครสลับ
เฮ้ยคาวมาสลับให้หน่อยเร็วๆเข้า
เออให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้เดี๋ยวอ้อย
กรีด
เอาโหดจังเลยเอาโหดจังเลยยอดโอ้ย
โอ้ยผมนี่อมยิ้มเลย
มึงคิดไหมกูเก็บยาทอง
เออกิ้นขอเอ่อ
โฟกัสโลก
ได้แล้วนี่หว่า
ไม่แปลว่าขึ้นมาเลยก็ได้นะไม่ต้องพังหรอก
เออขึ้นก็ได้
เพราะไม่งั้นถ้ามันเตรียมตัวเสร็จมันจะวิ่งเข้าบ้านเราเลย
เออ
ใช่ใช่
เอาแล้วจะอีโมเพื่ออะไรวะ
ใครอีโมอะ
ขึ้นมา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 มาแกะแกะแทงให้ขึ้นมาขึ้นมาตายเร็ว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 
ป่าแบงค์แมทได้ยัง
ยังอีกสิบวิ
ได้สิบวิเพราะเป็นรอปืนสิบกว่าวิเลย
จ่อบ้านเลยนะ
โปยาโปยาโปยา
เออจ่อเจาะไปเถอะ
รอบเนี่ยยาเฮี้ยมากหายตัวไม่ออกเลย
ทุบไม้
กอบเลยก็ได้
ทิวทิวกลับมา
ยิงได้ยังยิงได้ยัง
เฮ้ยตัวโก้แม่งบักเดินออกไปไหนแล้ววะเนี่ย
ไปออกกล้องครับ
แกะรันคนนึง
เฮ้ยไม่ต้องมาแล้ววิ่งลงมาเลย
เฮ้ยบัง
เฮ้ยชื่อ
เฮ้ยสวยอะสวย
ชื่อข่าวบังหมดเลยอ่ะ
มันก็ยังเห็น
ผมนี่มีคลิปลงเลยครับ
รอบแรกก็มีคลิปลง ป่าไม่